นึกว่าโรงแรม อันนี้เป็นห้องที่เราจะไป กันนะคะ หนึ่งคืนค่ะ ไปสวีเดนนะคะ อารมณ์เหมือนโรงแรมอ่ะ คือเราเลือกห้องที่มีหน้าต่างเนาะ แต่ว่า ทำไมเลือกห้องนี้เพราะว่าตอนเราไปก็กลางคืนแล้ว คือตอนมาไม่มีคนไม่มีเจ้าหน้าที่เลยทุกอย่างทำโดยอินเทอร์เน็ตทำโดยตัวเองหมดเลยคือเทคโนโลยีมากๆประเทศนี้นะคะ ในห้องนะคะก็จะเป็นเหมือนโรงแรมเลย มาดูห้องน้ำกันว่าจะเป็นแบบไหน ห้องน้ำก็ ไม่ได้แย่ คือดีอะ แล้วอาบน้ำได้ด้วย ทีวีก็มีเนาะ ก็จะมีที่เก็บเสื้อผ้ากระจก จะเป็นเตียง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเตียงด้วย ก็จะมีสองเตียง แล้วก็เป็นหน้าต่าง เรือใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นเอสโตเนียนะคะ มีลงมีลิฟต์ อันนี้ก็จะบอกว่าตรงไหนคือยังไง ชั้นไหน เราอยู่ชั้นเก้านะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมดสิบชั้น มีซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย แต่ว่ายังไม่เปิดอ่ะ เพราะว่าเรือมัน เพิ่งจะเปิดให้เช็คอินนะคะ ข้างในก็ขายของเยอะแยะเต็มไปหมด เราดูราคาค็อกเทลแล้วเมื่อกี้นี่ทางเข้าไปบาร์ใช่ไหม คือราคาปกติมาแก้วละแปดยูเก้ายู มีร้านขายของชำร่วย แล้วก็จะเป็นแบบพวกน้ำหอมมัน ที่สนามบินนะแบบพวก King Power อะไรแบบนี้ เป็น Duty Free ร้านค้าเยอะแยะไปหมด นี่ขายเครื่องสำอางน้ำเครื่องสำอางน้ำหอมต่างๆ คือเย็นนะคะ เย็น เพราะไม่ได้ใส่เสื้อหนาวมา มีพื้นที่สำหรับเด็ก มีร้านอาหงร้านอาหารอะไร หลากหลายเยอะแยะไปหมด นี่ เมนูร้านอาหารนะคะเราเช็คได้ว่าราคาเท่าไหร่ ก็เปิดตามนี้เลย ร้านนี้ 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 น่ารักมากมีต้นคริสต์มาสแล้ว ดูร้านอาหารคือน่ารัก มีบาร์ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้
Unga i tyskarna tror jag såg det behövs ju unga. Men sen när Västtyskland vann.
อันนี้เราขึ้นมาชั้นสองนะคะ เมื่อกี้ ที่เราถ่ายให้ดู มีโชว์ตรงเนี้ย กลางคืน อันนี้ คือเราจะไอ้บุฟเฟ่นะคะ เราก็สามารถกินได้ทุกอย่างเลย รวมทั้งเครื่องดื่มเอ้ยอะไรเอ้ย แล้วก็มาถึงก็คือว่าเราจะมีโต๊ะเป็นของเราเองแล้วอันนี้คืออาหารที่เราเอามานะคะ ไข่ปลาแซลมอนคือแบบของแท้นะ ไม่ใช่กิ๊กก็เครื่องดื่มก็ฟรีทุกอย่างก็จะเป็นไอติมของหวาน มีโคน มี คือว่าอิ่มไม่ไหวแล้ว ไม่รู้ที่ทำอะไรแล้ว ก็คือกิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม กับช้อน เราว่าจะไปซื้อครกเบือใช่ไหม แต่สิ่งที่เราได้มาคืออันนี้ <laughs> บนเรือ ก็มีบาร์นะ สูบบุหรี่ได้ด้วยนะในนี้ นั่งสบายสบาย มาถึงเครื่องดื่มนะคะ ชิมได้ ดูสิมีแก้วอันเล็กด้วย เราเอาห้องที่มีหน้าต่างเนาะ เราก็ลืมไป เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้ว มันจะมืดเร็ว มีหน้าต่างมันก็มองอะไรไม่เห็น เราก็ลองมาปิดไฟดูว่า เออ มันจะเห็นอะไรหรือเปล่าที่หน้าต่าง พอมันเห็น นิดๆหน่อยๆ เออ ก็โอเค นี่เราเปิดไฟ เอ่อ เตียงนะคะ ก็มีสองเตียง พอนี้ เอาเตียงลงมาละ มีสองข้างเลย คนละเตียง